ฮัลโหล สวัสดีเจ้า แนนนะเจ้าสาวเหนือในสวีเดนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้สาวเหนือก็จะมาเปิดถุงช็อปกันค่ะ วันนี้เปิดถุงช็อปออนไลน์กันค่ะ ว่าสาวเหนือซื้ออะไรบ้างนะคะ ช่วง Black Friday ค่ะ ที่สวีเดนนะคะ อันดับแรกมาเปิดกันนะคะ อันนี้ช็อปจากแบรนด์ของไทยนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ ดูสิคะ มาเปิดกัน อันนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ สาวเหนือใช้มานานนะคะ ดูสิคะแพ็กเกจของเขานะคะ นี่นะคะครีมกันแดดของอีฟค่ะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ นี่ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อของเขาค่ะ ค่ะ ตัวที่สองนะคะ ที่สาวเหนือช็อปมานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เป็นอะไรเอ่ย อุ้ยดูแพ็กเกจของเขาก่อนนะคะ นี่นะคะ อุ้ยดูนี่ค่ะ นี่มีการ์ดให้ด้วยนะคะนี่นะคะ ตุ้มหูค่ะของ GUESS นะคะนี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ดูสิคะ น่ารัก น่ารักมากเลย ดูสิ <laughs> น่ารัก ค่ะ ตัวที่สามนะคะ อันนี้สามีเซอร์ไพรส์ค่ะ ยังไม่ได้เปิดดูเลย เพิ่งมาวันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดดูว่ามันเป็นอะไร เป็นชื่อสามีด้วย เป็นอะไรวะ อะไรอะ <laughs> อะไรอะดูนี่ มีตัวนี้ด้วยอะคืออะไรอะสวีเดนโอ้ย Estee Lauder ค่ะ โอ้ย รู้ว่าภรรยาครีมหมด สามีก็เลยสั่งครีมมาให้นะคะของ Estee Lauder ค่ะใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่อายุเริ่มเข้า 30 แล้วก็ต้องใช้นะคะ นี่นะคะแกะให้ดูก่อน แกะให้ดูก่อน ขอบคุณคุณสามีมากๆนะคะ นี่นะคะ อุ้ยตัวต่อไป อันนี้เราสั่งเองค่ะ นี่ตื่นเต้นตื่นเต้นยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ เพิ่งมาอยากแกะใจจะขาดอยู่ละแกะ อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้เป็น รองเท้า ยี่ห้อนี้นะคะ นี่ อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ตัวนี้เราก็สั่งเองเหมือนกันนะคะ ใคร เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้ย มาวันนี้เหมือนกันยังไม่ อุ้ยกล่องใหญ่มาก <laughs> อุ้ยใบใหญ่มากเลย ไหนบอกว่าใบเล็กอะ เนอะ ใบใหญ่มากเลยอะ ดูดิ นี่ ดูสิคะ ว้าว โอ้ย ดูสิ ดูสิ นี่นะคะ ใช่ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆนะคะว่าสาวเหนือจะซื้อจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ นี่ชอบมากๆเลยใบนี้อยากได้มานานแล้วอ่ะ โอ้ย รัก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  นะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะของสาวเหนือนะคะว่าสาวเหนือช้อปปิ้งออนไลน์อะไรบ้างในช่วงที่กักตัวอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ก็ช้อปปิ้งอยู่บ้านค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สาวเหนือก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปเลยนะคะ ว่าสาวเหนือซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่ ใครสนใจที่จะซื้อตามก็ ไปดูได้ที่ข้างใต้ลิงก์เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆ ทั้ง นอกประเทศแล้วก็ ที่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศทั้งหลายนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ Subscribe นะคะ แล้วก็แนนก็จะกลับไปหาทุกๆคนเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ